ได้เวลา เอาดีเข้าตัว
พลังงานบวกเขาเอาไว้ทำอะไรกันครับ สวัสดีครับพบกับผม Chatchawan Sangpreedeekorn และรายการเอาดีเข้าตัวรายการที่จะคอยมาหมั่นเติมวิตามินดีดด้วยเรื่องราวแล้วก็แรงบันดาลใจเพื่อเพิ่มพลังและภูมิต้านทานในการใช้ชีวิตให้กับพวกเราในทุกๆวัน สำหรับใครนะฮะที่ยังไม่ได้ฟัง episode ที่แล้วนะครับผมขอแนะนำให้กลับไปฟังก่อนนะฮะเพราะว่า episode นี้นะครับเราจะพูดถึงนะฮะเรื่องราวที่ต่อเนื่องจาก episode ที่แล้วซึ่งว่าด้วยเรื่องของพลังของความคิดนะฮะ เรื่องของเรื่องก็คือผมเล่าถึงผลการทดลองนะฮะย่อมๆนะครับซึ่งผมเนี่ยได้ไปมีส่วนร่วมด้วยนะฮะจากการที่ไปเรียนหลักสูตรหนึ่งนะครับซึ่งสอนเกี่ยวกับเรื่องของ perfect health นะฮะว่าทำยังไงเนี่ยเราถึงจะมีสุขภาพที่ดีได้ โดยในการทดลองนั้นนะครับมีเรื่องของการที่เราใช้พลังนะฮะพลังใจของเราเนี่ยแหละนะฮะในการที่จะส่งต่อให้คนอื่นแล้วมันก็เกิดผลกระทบบางอย่างซึ่งผลของการทดลองนั้นนะฮะผมขออนุญาตไม่เล่านะครับเดี๋ยวจะเป็นการ spoil สำหรับใครที่กำลังตัดสินใจจะไปฟัง episode ที่แล้ว แล้วก็จาก episode ที่แล้วนะฮะผมกล่าวนะฮะผมเกริ่นเอาไว้นะฮะทิ้งท้ายเอาไว้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีเรื่องที่น่าตื่นเต้นนะฮะกว่าผลการทดลองที่ผมเล่าไปเมื่อ episode ที่แล้วซะอีกนะครับว่าการที่เรามีพลังงานนะฮะมันสามารถที่จะส่งต่อไปแล้วทำให้เกิดผลกระทบต่อคนอื่นได้ยังไงถ้าเกิดว่าอยากจะลองฟังกันแล้วนะฮะไปฟังพร้อมกันได้เลยครับ สำหรับเรื่องราวในวันนี้นะฮะก็ยังคงเป็นเรื่องราวที่ต่อเนื่องมาจากคอร์สนะฮะหรือว่าหลักสูตรที่ผมไปเรียนมานะครับซึ่งสอนโดยอาจารย์วาสนะฮะโดยอาจารย์วาสนะครับเขาได้เล่าถึงผู้ชายคนหนึ่งนะฮะที่ชื่อว่าเกรก แบรดเดนนะครับโดยที่คนนี้นะฮะเขาเป็นนักเขียนชาวอเมริกันยุคใหม่นะครับซึ่งเป็นที่รู้จักกันอย่างกว้างขวางจากการที่เขาไปปรากฏตัวนะครับในเรื่องราวที่เชื่อมโยงเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์แล้วก็จิตวิญญาณ ในวิดีโอเรื่องนี้นะฮะเขาก็ได้เล่าถึงนะครับผลของการที่คนเรานะฮะสามารถที่จะส่งพลังงานนะครับเพื่อไปทำให้เกิดผลซึ่งผลนั้นนะฮะผมค่อนข้างจะ Amazing เหมือนกันนะครับเพราะว่าเขาอ้างอิงนะฮะถึงโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในประเทศจีนครับที่เมืองปักกิ่ง โรงพยาบาลแห่งนี้นะฮะเขาบอกว่าเป็นโรงพยาบาลที่ได้รับการขึ้นชื่อนะฮะว่าเป็น Medicine-less Hospital นะฮะ Medicine ที่แปลว่ายานะครับแล้วก็ less ที่แปลว่าไม่มีนะฮะก็คือว่าโรงพยาบาลนี้รักษาคนไข้โดยไม่ใช้ยาเลยนะครับ ตรงนี้นะฮะผมก็ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมมานะครับว่าปรากฏนะฮะมันมีโรงพยาบาลแบบนี้อยู่ทั่วโลกเลยนะฮะที่อเมริกาก็มีนะฮะที่จีนก็มีที่เกาหลีก็มีนะครับซึ่งตรงนี้นะฮะผมค่อนข้างจะประหลาดใจนะครับเพราะว่าไม่ค่อยจะได้รับรู้มาก่อนเลยนะฮะก็เลยกลับไปดูวิดีโออีกรอบนึงนะกลับไปดูเนื้อหาที่ได้เรียนรู้จากวิดีโอมานะครับว่าเขาเล่าถึงเรื่องราวอะไรบ้าง ผลก็ปรากฏนะฮะเขาบอกว่ามันมีเคสนะครับที่มีผู้ป่วยคนหนึ่งนะครับเป็นมะเร็งนะฮะในกระเพาะปัสสาวะนะครับโดยขนาดของมะเร็งเนี่ยมันมีถึง3นิ้วด้วยกันนะฮะก็คือใหญ่เหมือนกันนะฮะสำหรับคนที่เป็นมะเร็งนะครับ แล้วก็ผู้ป่วยคนนี้นะครับเขาก็ไปหาหมอนะฮะแพทย์แผนตะวันตกนะครับหมอปัจจุบันอย่างที่เราท่านๆนะฮะไปโรงพยาบาลกันนี่แหละนะครับหมอเนี่ยเขาก็วินิจฉัยนะฮะว่าโอ้โห ก้อนใหญ่ขนาดนี้นะฮะรักษาไม่ได้แน่นอนนะครับ คนไข้นะฮะก็จิตตกนะครับเราก็เลยมาปรึกษาคุณหมอที่โรงพยาบาลที่เป็น Medicineless แห่งนี้นะฮะโดยที่คุณหมอจีนนะครับเขาก็บอกว่าเฮ้ยไม่ต้องกังวลไปนะครับว่าแล้วเขาก็ใช้นักบำบัด3คนนะฮะ โดยที่นักบำบัด3คนนี้นะครับไม่ได้ทำอะไรเลยนะฮะก็แค่มายืนนะครับแล้วก็จับมือคนไข้นะฮะแล้วก็ ส่งเสียงร้องอะไรบางอย่างนะครับแล้วก็ส่งพลังกระแสจิตบางอย่างไปนะครับทีนี้นะฮะเพื่อให้การทดลองเนี้ยนะครับมันยืนยันนะฮะว่ามันได้ผลจริงๆนะครับเขาก็มีการสแกนมีการเอ็กซเรย์นะฮะแล้วก็ถ่ายรูปมะเร็งเนี่ยนะครับที่อยู่ในกระเพาะปัสสาวะเนี่ยถ่ายเป็นระยะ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 นะฮะแล้วระหว่างนั้นก็มีการสแกนนะครับโดยใช้อัลตราซาวด์ไปด้วย ผลนะฮะในวิดีโอเนี่ยที่มันออกมานะครับมันก็มีภาพเอ็กซเรย์ที่เป็น before after นะฮะซึ่งอันเนี้ยเราก็เดากันได้นะครับว่าภาพถ้าจะเอามาใช้ในการ อ้างอิงนะฮะมันก็ผลเนี่ยมันก็ต้องดีอยู่แล้วนะฮะก็คือว่า มะเร็งนะฮะมันก็หายไปนะครับแต่ว่าสิ่งที่มันน่าทึ่งกว่านั้นก็คือว่าเขาเนี่ย แสดงนะฮะหรือว่าโชว์ภาพตอนอัลตราซาวด์ครับซึ่งเป็นภาพสดนะครับ ระหว่างที่นักบำบัด3คนเนี่ยเขายืนนะฮะแล้วก็สวดอะไรไม่รู้แล้วก็พูดอะไรแบบประมาณว่าหายหายหายอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ส่งพลังที่เป็นพลังบวกเนี่ยไปให้กับคนไข้นะฮะคนไข้ก็รู้สึกผ่อนคลายขึ้นนะครับแล้วไอ้ก้อนมะเร็งอะครับที่มันอยู่ในกล้องอัลตราซาวด์ฮะเราเห็นเลยครับว่าก้อนมะเร็งอะมันค่อยๆหดตัวนะครับแล้วมันก็หายไปในที่สุดนะฮะในระยะเวลาเพียงแค่ไม่กี่นาทีนะครับ สำหรับใครที่ฟังมาถึงตรงนี้นะฮะอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมวันนี้ผมแบบว่ามาแนวงมงายมาแนวเหนือธรรมชาตินะครับก็จริงๆแล้วเนี่ยผมเองนะฮะก็ยังไม่ได้ปักใจเชื่อในประเด็นนี้นะครับแต่ว่าผมแค่รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจดีนะฮะเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับที่เขาเนี่ยยกขึ้นมานะฮะแล้วก็บอกว่าพลังของความคิดของคนเราเนี่ยนะครับนอกจากมันจะส่งผลที่ดีต่อตัวของเราเองแล้วเนี่ยมันดึงดูดสิ่งที่เป็นเรื่องดีๆสิ่งที่เป็นเรื่องบวกๆเนี่ยเข้ามาหาตัวเรา การที่เราคิดดีครับมันยังสามารถที่จะส่งต่อไปหาคนอื่นได้การที่เรามีพลังดีๆครับแล้วเราส่งต่อไปที่คนอื่นคนอื่นเขาสัมผัสเขารู้สึกได้แล้วมันก็ส่งผลต่อชีวิตของเขาด้วย หลายคนอาจจะปฏิเสธนะฮะหลายคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้มันไม่จริงหรอกนะฮะ ผมก็เลยลองนึกดูนะฮะว่าในสถานการณ์ไหนบ้างนะครับในชีวิตประจำวันของเราที่เราเนี่ยสามารถที่จะส่งต่อพลังบวกให้กับกันและกันได้นะครับก็มานึกถึงเหตุการณ์ที่ง่ายที่สุดเลยนะฮะก็คือเรื่องของการที่เราขอบคุณคนอื่นนะฮะเรายิ้มให้คนอื่นนะครับหรือแม้กระทั่งการที่เราไปอวยพร Happy Birthday คนอื่นหรือคนอื่นมาอวยพร Happy Birthday เรานะฮะ แม้มันจะเป็นข้อความเพียงสั้นๆนะครับแม้มันจะเป็นการส่งยิ้มแค่แป๊บเดียวนะครับแต่เวลาที่เราได้ความรู้สึกแบบนี้มาจากเขาครับ ลองถามตัวเองดูนะฮะว่าหัวใจเราเนี่ยมันฟูหรือเปล่านะครับ ซึ่งนอกจากหัวใจเราจะฟูแล้วนะฮะสาเหตุนะครับในการที่เขาเอามาใช้อธิบายว่าความรู้สึกบวกพวกนี้นะครับมันทำให้เราเนี่ยหายป่วยได้ยังไงนะฮะมันก็มีคำอธิบายมานะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยอาการป่วยหลายๆอย่างนะครับมันเกิดจากการที่เราเนี่ยมีความเครียดนะฮะ เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดว่ามันมีใครที่ส่งพลังงานบวกมีใครส่งความรู้สึกดีๆมาแล้วทำให้เราหายเครียดนะครับหลายครั้งมันก็ไปส่งผลนะฮะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมันแข็งแรงขึ้นโดยไม่รู้ตัวเช่นพอเราไม่เครียดนะครับเราก็สามารถที่จะนอนหลับได้อย่างสนิทนะฮะร่างกายเรามันก็หลั่งฮอร์โมนนะฮะมันก็ฟื้นฟูจนทำให้ร่างกายแข็งแรง เรื่องแบบนี้นะฮะจริงๆแล้วเนี่ยไม่เชื่อนะครับแต่ว่าก็ไม่ควรจะลบหลู่นะฮะผมว่าการส่งพลังงานดีๆนะฮะการที่เราทำดีต่อกันเนี่ยยังไงมันก็เป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นนะฮะสำหรับใครก็ตามนะครับที่เป็นคนที่ไม่อยากคิดบวกนะฮะรู้สึกว่าคิดบวกไปก็ไม่ได้มีอะไรดีนะฮะอย่างน้อยตอนนี้นะครับถ้าใครที่ไม่ต้องการการคิดบวกไม่ต้องการการคิดดี แต่ถ้าเกิดว่ามันพอจะมีปรากฏขึ้นมาในหัวนะฮะในจิตใจของคุณบ้างนะครับก็คิดแล้วลองขว้างทิ้งมันออกไปนะฮะหาใครสักคนหนึ่งนะครับผมเชื่อว่ามีหลายคนเลยนะฮะที่รอรับความรู้สึกดีๆแล้วก็ความรู้สึกบวกที่คุณเนี่ยทิ้งมันออกมานะฮะอย่างน้อยผมเองนะฮะก็พร้อมจะเก็บนะครับเพราะว่าการที่เราได้รับพลังงานบวกกระแทกเข้ามาใส่นะฮะมันก็คงจะเป็นเรื่องดีๆที่ใครๆก็อยากได้แน่นอนครับ และปิดท้ายวันนี้ด้วย quote ดี quote โดนเขาบอกไว้ว่า put good energy out get good energy back พลังงานดีๆนะฮะยิ่งเราให้มันออกไปมากแค่ไหนมันก็ยิ่งกระแทกกลับมามากขึ้นเท่านั้นครับ อย่าลืมกลับมาเอาดีเข้าตัวกันได้ทุกวันจันทร์พุธศุกร์พร้อมกด subscribe ในทุกช่องทางที่คุณฟังรวมถึงกดไลค์กดแชร์เพื่อแบ่งปันเรื่องราวดีๆให้กับเพื่อนๆของคุณผ่านทุกช่องทางโซเชียลมีเดีย สุดท้ายนี้ขอให้วันนี้เป็นวันดีๆของพวกเราทุกคนสวัสดีครับ
March winds and April showers make way for sweet May flowers, and then comes June, the moon and you.